Premiumbeat.com.
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับหยกในรายการ 84 คาร์รีวิว วันนี้นะคะใครที่กำลังมองหาหรือว่าตามหารถขนาดเล็กกระทัดรัดนะคะ ที่ประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วก็เหมาะกับในแบบว่าขับในกรุงเทพมากๆนะคะ ก็จะเป็นคันนี้เลย นี่ Suzuki นะคะ Celerio GL 1.0L นะคะ รถคันนี้จะอยู่ที่ปี 2014 ค่ะ ขอบอกเลยนะคะว่ารถ SUZUKI CELERIO คันนี้นะคะ ก็จะเป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ แล้วก็ไมล์แท้ไมล์เดิมๆของเขาเลยนะคะ โอเคเรามาดูตัวเรือนภายนอกของเขากันก่อนดีกว่านะคะ ตัวเรือนภายนอกของเขานะคะ ก็จะเป็นสีขาวทั้งคันแบบนี้เลยลูกค้าสีขาวยอดฮิต สีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มองด้วยตาเปล่าตอนนี้นะคะ ก็คือแทบไม่มีตำหนิเลยลูกค้าก็คือว่ารถสภาพยังใช้งานได้เลยนะคะ แล้วขอบอกเลยว่าคันนี้พร้อมใช้งานจริง ๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปรีวิวทางด้านหน้ากันเลยดีกว่าค่ะ โอเค เราถึงด้านหน้าของเขาแล้วนะคะ นี่รูปร่างหน้าตาของเขาก็จะน่ารักน่ารักแบบนี้เลยลูกค้า แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้นะคะ มองด้วยตาเปล่าก็คือแทบไม่มีตำหนิเลยนะคะ ก็ถือว่ายังไม่มีรอยชนไม่มีรอยอะไรนะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าเดิมๆของเขาเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟหน้านะคะ ก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้นะคะ แล้วก็ระบบไฟอะไรอะไรต่างๆ ก็ยังใช้งานได้ปกตินะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟหน้าที่มันเหลือง ตรงนี้นิดนึงนะคะ ทางเราก็จะขัดออกให้เงาวับเหมือนสภาพใหม่เลยนะคะ โอเค แล้วก็คันนี้นะคะ ตรงนี้ลูกค้าสามารถไปเพิ่มไฟตัดหมอกได้ด้วยนะคะ นี่ตรงช่องนี้เลย แล้วก็ตรงนี้เนี่ยอาจจะมีร่องรอยการ แบบว่ามีขีดสีดำเล็กๆ น้อยๆนะคะ เป็น ร่องรอยการใช้งานร่องรอยตามกาลเวลานะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจังหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นสีดำแล้วก็ขอบสีเงินนะคะ แล้วก็ตาซูซูกินะคะ ก็คือเป็นโครเมียมนะคะคุณลูกค้า แล้วก็ตรงกระจังหน้าตรงนี้นะคะ สภาพก็คืออาจจะมีรอยเปื้อนสีขาวนิดนึงนะคะ แล้วก็มีรอยฝุ่นนิดนึงนะคะ ก็คือไม่มีผลต่อการขับขี่นะคะ แล้วก็ในส่วนของภายนอกโดยรวมตรงนี้นะคะ ก็ถือว่าสภาพยังโอเคมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าพร้อมใช้งานจริง ๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของล้อกันบ้างดีกว่าค่ะ โอเค แล้วก็ในส่วนของล้อนะคะ คันนี้ก็จะเป็นล้อแม็กที่ลูกค้าตกแต่งมานะคะ ลูกค้าเก่าตกแต่งมานี่ก็จะเป็นล้อแม็กสีดำนะคะแล้วก็ตัดกับสีเงินตรงนี้นะคะ แล้วก็ส่วนสภาพแม็กเนี่ยก็คือไม่มีรอยขูดเลยลูกค้า แต่อาจจะมีรอยแบบว่าสีถลอกนิดนึง สีสนิมนิดนึงนะคะ แต่คือไม่มีผลต่อการใช้งานนะคะ สภาพยังโอเคมากๆอยู่เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของยางนะคะ ยางก็จะอยู่ที่ขอบ 15 นิ้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของดอกยางนั้นนะคะ ก็ยังชัดเจนยังสวยงามยังขับไปได้อีกหลายปีเลยนะคะ โอเค แล้วก็ตรงนี้นะคะ ในส่วนของที่ไฟเลี้ยวนะคะ ก็จะอยู่ตรงซุ้มล้อตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ระบบไฟอะไรต่างๆ ยังใช้งานได้ปกติเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของภาษีนะคะ คันนี้ก็จะหมดวันที่ 17 กันยาปี 65 นะคะ ก็ยังใช้งานได้อีกยาวไกลเลย ลูกค้าก็คือภาษีไม่ขาด ภาษียังโอเคนะคะ แล้วก็ในส่วนของฟิล์มดำนะคะ คันนี้ติดฟิล์มดำเรียบร้อยแล้วรอบคันเลย แล้วก็ขอบอกเลยว่าฟิล์มดำแบบดำจริงๆนะคะ แบบว่าเหมาะกับขับตอนกลางวันมากๆเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของกระจกมองข้างกันบ้างดีกว่า นี่กระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็นสีขาวแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัดด้วยขอบสีดำตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงสีขาวตรงนี้นะคะ อาจจะมีรอยขูดตรงนี้นิดเดียวนะคะ เป็นร่องรอยการใช้งานนะคะ คุณลูกค้าแต่ถือใครรับได้ถือว่าโอเคเลย เพราะว่ารถบ้านมือเดียวคันนี้สภาพพร้อมใช้งานราคาเบามากๆนะคะ ลูกค้าต้องรอติดตามนะคะ โอเค แล้วก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ คันนี้ก็จะมีที่บังแดดเป็นแบบสีดำเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เขียนว่า Celerio เป็นรุ่นรถของเขาตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็สภาพตรงนี้ถือว่ายังโอเคเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะเปิดประตูไปดูเม็ดอาร์คด้านในประตูของเขากันบ้างดีกว่านะคะว่าจะเป็นยังไง นี้เปิดเม็ดอาร์คมาแล้วนะคะนี่เปิดโชว์กันให้เห็นเลยลูกค้าเห็นไหมว่าเม็ดอาร์คเรียงตัวกันสวยงามมากเลยนะคะนี่ แล้วก็ยางอันนี้นะคะ ขอบอกเลยว่ายางค่อนข้างแน่นอยู่เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของน็อตนะคะ รอยน็อตตรงประตูนั้นนะคะ ก็อาจจะมีรอยขันบ้างมาแล้วนะคะ เพื่อไปเก็บสีเก็บงานเก็บริ้วเก็บรอยให้รถมันสภาพสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะโอเค แล้วก็ในส่วนของด้านข้างประตูตรงนี้นะคะ ด้านข้างประตูก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นลายแบบว่าคล้ายๆหนังงูเลยลูกค้า คือไฮโซสวยงามมากนะคะ แต่อาจจะมีตำหนิเป็นรอยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็คือไม่มีผลต่อการใช้งานนะคะ เป็นสภาพแบบว่ารถมือสองก็มีร่องรอยการใช้งานเป็นปกตินะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูประตูด้านหลังกันบ้างนะคะ ว่าเม็ดอาร์คเขายังจะเรียงตัวกันสวยไหมนะคะ เปิดออกมาเลยนะคะ นี่เม็ดอาร์คนะคะ ก็ยังเห็นชัดนะคะ แล้วก็ยังเป็นรูปกลมสวยงามแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ยางตรงนี้นะคะ ก็ยังถือว่าแน่นเลยลูกค้ายางยังไม่ย้วยเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของน็อตด้านหลังประตูนั้นนะคะ ก็อาจจะมีรอยขันบ้างเล็กน้อยนะคะ เพื่อไปเก็บสีเก็บริ้วเก็บรอยตามที่บอกไปเลยนะคะ แต่คือรับประกันเลยนะคะ ลูกค้าว่าคันนี้จะไม่มีอุบัติเหตุหนักจมน้ำหรือว่าไฟไหม้อย่างแน่นอนเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสีดำเช่นเดียวกับด้านหน้าเลยนะคะ แล้วก็สภาพก็อาจจะมีรอยขีดข่วนตรงนี้เล็กๆน้อยๆนะคะ ก็คือเป็นร่องรอยตามการใช้งานนั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูด้านท้ายของเขากันบ้างนะคะ นี่ด้านท้ายของเขานะคะ ก็จะรูปทรงแบบน่ารักน่ารักแบบนี้เลยลูกค้าเหมาะกับการขับกรุงเทพมากหรือว่าขับไปต่างจังหวัดคันนี้ก็ยังเอาอยู่อยู่นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบว่า 5 ประตูนะคะ ตรงนี้สามารถเปิดออกมาได้นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะมีไฟเบรกดวงที่ 3 ตรงนี้ด้วยนะคะ นี่แล้วก็ไฟหน้าไฟท้ายนะคะ รูปทรงก็จะเป็นแบบว่าน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ แล้วก็ระบบไฟระบบไฟฟ้าก็ยังใช้งานได้ปกตินะคะ แล้วก็ตาสัญลักษณ์อะไรต่างๆนะคะ ก็คือตกแต่งด้วยโครเมียมหมดเลยลูกค้า แล้วก็คันนี้นะคะ เปิดออกมานะคะ จะมาดูว่า ด้านหลังของเขานะคะ จะกว้างขวางขนาดไหน นี่เปิดออกมาแล้วนะคะ คือคันนี้เหมาะกับผู้หญิงมากหรือว่าผู้ชายก็สามารถขับได้นะคะ โอเคมาดูในน็อตส่วนตรงฝาท้ายของเขานะคะ นี่น็อตฝาท้ายนะคะ คุณลูกค้าไม่มีรอยขันเลยสวยงามมากนะคะ แล้วก็เม็ดอาร์คนะคะ เรียงตัวกันสวยเลยนะคะ นี่เม็ดอาร์คยังชัดนะคะ คุณลูกค้าแต่อาจจะมีฝุ่นไปบ้างนะคะ ลูกค้ามองข้ามไปเลย เพราะว่าเราจะขัดล้างเคลือบแก้วขัดสีให้อย่างสวยงามเลยนะคะ โอเคมาดูฝั่งนี้บ้างนะคะ นี่ฝั่งนี้นะคะ รอยน็อตก็ไม่มีรอยขันอีกเช่นกันนะคะ แล้วก็เม็ดอาร์คนะคะ ก็ชัดเช่นเดียวกับด้านนู้นเลยนะคะ คือว่าสวยงามมากนะคะ แล้วก็ในส่วนของที่เก็บของนั้นนะคะ ก็สามารถเก็บของได้ ถือว่าค่อนข้างเก็บของได้เยอะเลยนะคะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะ สภาพอาจจะมีรอยสีรอยชอล์กรอยอะไรนะคะ เป็นร่องรอยตามการใช้งานนะคะ เป็นปกติเลยลูกค้า แต่คือตรงนี้นะคะ ตรงที่เก็บของนะคะ ก็คือมีสีเปื้อนเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่คือตรงนี้ไม่ขาดเลยลูกค้า โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูอุปกรณ์ของเขากันดูนะคะ ว่ามีอะไรให้บ้าง นี่คันนี้นะคะ ก็มีอุปกรณ์แม่แรงให้แล้วก็ยางอะไหล่ให้เลยนะคะ ขอบอกเลยว่ารถบ้านมือเดียวอุปกรณ์ครบชุดรถพร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูห้องผู้โดยสารของเขากันบ้างดีกว่านะคะ ว่าห้องผู้โดยสารจะมีออปชันอะไรบ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะ โอเค เข้ามาในรถแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่เราก็สตาร์ทรถแล้วเรียบร้อยนะคะ สตาร์ทก็จะเป็นแบบบิดกุญแจธรรมดานะคะคุณลูกค้า แล้วก็คันนี้นะคะ ด้านในนะคะ มองด้วยตาเปล่าตอนนี้นะคะ ก็คือสภาพยังโอเคมากๆเลยลูกค้า ตรงเบาะตรงอะไรตอนนี้ก็คือยังไม่มีรอยขาด ยังไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเจาะจงกันเลยนะคะ นี่เริ่มจากพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยของเขานะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัย power นะคะ แล้วก็อาจจะมีตำหนินิดนึงนะคะ ตรงหนังตรงนี้เขาก็จะหลุดลอกไปบ้างแล้วตามการใช้งานนะคะ แต่ไม่มีผลต่อการขับขี่นะคะ พวงมาลัยยังใช้งานได้ปกติเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเรือนไมล์นะคะ คันนี้ก็จะเป็นเรือนไมล์ดิจิตอลแล้วนะคะนี่ ระบบอะไรยังใช้งานได้ปกติเลยลูกค้า แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ปรับกระจกมองข้างนะคะ ก็ถือว่าปรับง่ายไม่แพ้ระบบไฟฟ้าเลยลูกค้า ยังถือว่าโอเคเลยนะคะ แล้วก็การหมุนอะไรก็ยังถือว่าไม่ติดขัดอะไรนะคะ ยังใช้งานได้ปกตินะคะ โอเค แล้วก็มาในส่วนของคอนโซลนะคะ คอนโซลคันนี้ก็จะเป็นคอนโซลสีดำนะคะ ซึ่งสภาพตอนนี้นะคะ อาจจะมีรอยเปื้อนสีขาวตรงนี้เล็กน้อยนะคะ แล้วก็มีรอยแบบว่าถลอกตรงนี้นิดนึงนะคะ ก็เป็นร่องรอยตามการใช้งานนะคะ แต่ขอบอกเลยว่าใครไม่ติดปัญหาอะไรนะคะ แค่รถขับได้คันนี้ก็คือพร้อมใช้งานเลยลูกค้า เพราะว่าเครื่องเกียร์อะไรต่างๆของเขาไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนเลยนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะคะ ก็เป็นแอร์นะคะ แอร์ตรงนี้ก็จะเป็นแอร์2ช่องนะคะ แล้วก็ตรงนี้นี่ตกแต่งด้วยขอบเงินด้วยนะคะ ตรงขอบเงินก็อาจจะมีสีเปื้อนเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่รับประกันเลยนะคะว่าคันนี้รถแอร์เย็นจริงนะคะ เมื่อกี้เดินไปเปิดด้านหลังมาก็คือเย็นมากๆเลยนะคะ นี่แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ เป็นระบบวิทยุนะคะ media ของเรานะคะ ก็สามารถฟังวิทยุได้นะคะคุณลูกค้าแล้วก็เสียบแผ่นซีดีได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมา test เสียงวิทยุของเขากันดูนะคะ ว่าระบบยังใช้งานได้อยู่ไหมนะคะ
3 ก็คือพระราชพิธีบรมราชาภิเษก
นี่เสียงของเขานะคะยังใช้งานได้ปกติเลยนะคะคุณลูกค้า แล้วก็มาในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ปรับแอร์ปรับอะไรต่างๆนะคะ ก็สามารถปรับได้เลย แล้วก็แอร์ยังเย็นอยู่มากๆเลยนะคะ โอเค แล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะคะ ก็มีที่จุดบุหรี่ให้ด้วย1อันตรงนี้นะคะ แล้วก็มีที่ วางเศษของเศษตังได้นะคะ แล้วก็สภาพตรงนี้นะคะ ก็อาจจะมีรอยขีดข่วนบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นร่องรอยตามการใช้งานนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นระบบเกียร์นะคะ เกียร์ก็จะเป็นออโต้แล้วนะคะ ก็คือขับง่ายสะดวกสบายทันสมัยนะคะโอเค แล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะคะ สามารถวางแก้วน้ำได้ถึง2แก้วเลยลูกค้า นี่ แล้วก็เบรกมืออะไรต่างๆนะคะ นี่ระบบยังใช้งานได้ปกติเลยนะคะ แล้วก็ถัดจากเบรกมือไปนะคะ ด้านหลังตรงนี้ก็สามารถวางแก้วน้ำได้อีก1แก้วเลยลูกค้า โอเค แล้วก็มาในส่วนของเบาะนะคะ เบาะของเขาก็จะเป็นเบาะผ้านะคะคุณลูกค้าเบาะผ้าสีดำนะคะ แล้วก็ตัดด้วยลายแบบลายฉลุแบบนี้นะคะ ซึ่งเบาะผ้าเนี่ยสภาพดูดีมากเลยลูกค้าไม่ได้สกปรกไม่ได้เปื้อนอะไร แล้วก็ไม่ได้ขาดอะไรเลยนะคะ สภาพยังถือว่าโอเคเลยนะคะ แล้วก็มาในส่วนของด้านบนตรงนี้นะคะ ตรงนี้สามารถเปิดออกมาได้ แล้วก็มีกระจกให้ด้วยนะคะนี่ตรงไฟนะคะ นี่มาเทสระบบไฟด้านบนนะคะ ไฟก็ยังติดอยู่นะคะ นี่เห็นไหมโอเค เดี๋ยวเราจะไปดูห้องด้านหลังของเขากันบ้างดีกว่านะคะ ว่าจะนั่งสบายกว้างขวางขนาดไหนนะคะ ไปกันเลยค่ะ นี่เราก็เข้ามาด้านหลังของเขาแล้วนะคะ ด้านหลังก็กว้างขวางพอสมควรนะ ลูกค้าไม่ได้อึดอัดแต่อย่างใดนะคะ เห็นรถเล็กๆ แบบนี้ แต่คือด้านในกว้างขวางมากนะคะ แล้วก็ ด้านหลังนะคะ สภาพมองด้วยตาเปล่าตรงนี้นะคะ ก็ถือว่าแทบไม่มีตำหนิเลยลูกค้าอาจจะมีรอยเปื้อนตรงเพดานเล็กๆน้อยๆนะคะ แค่เป็นรอยนิดเดียวจริงๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของเบาะนะคะคันนี้ก็จะเป็นเบาะเช่นเดียวกับด้านหน้าเลยลูกค้าเป็นเบาะผ้านะคะ แล้วก็อาจจะมีตำหนิตรงนี้นิดนึงนะคะ เป็นรอยขูดแบบว่า ตรงนี้นิดเดียวนะคะ คือไม่มีผลต่อการใช้งาน ไม่มีผลต่อการนั่งนะคะ สภาพโดยรวมก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ แล้วก็เบาะอันนี้นะคะ ถ้าแบบว่าลูกค้าต้องการใส่ของเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถพับเก็บมาได้เลยนะคะ สะดวกสบายเก็บของได้เยอะ แล้วก็ยังเป็นรถบ้านมือเดียวนะคะคุณลูกค้า แล้วก็เลขไมล์แท้ๆเลขไมล์เดิมๆจากศูนย์ของเขาเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูห้องเครื่องของเขากันบ้างดีกว่านะคะ ว่าสภาพห้องเครื่องของเขาจะเป็นยังไงบ้างค่ะ ไปกันเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราเปิดฝากระโปรงของเขากันเลยนะคะ นี่ฝากระโปรงก็คือเปิดง่ายนะลูกค้า ไม่ได้เปิดยากอะไรเลยนะคะ อ่ะโอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่มาดูเครื่องของเขาได้เลยลูกค้า เครื่องนี้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องเดิมๆจากซูซูกิเลยนะคะ แล้วก็สภาพเครื่องนะคะ บอกเลยว่ายังโอเคมากๆลูกค้า เพราะว่ารอยกรอบรอยอะไรยังไม่มีรอยแตกเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของฝากระโปรงนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เห็นไหมว่ายังเป็นเม็ดกลมสวยอยู่เลยนะคะ นี่ สวยมากเลยนะคะ ยังเป็นเม็ดกลมทุกเม็ดเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของน็อตตรงฝากระโปรงนะคะ ก็คือไม่มีรอยขันเลยลูกค้า สวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ อาจจะมีรอยขันมาบ้างรอยพ่นมาบ้างนะคะ เพื่อไปเก็บสีเก็บริ้วเก็บรอยให้รถมันสภาพสวยงามยิ่งขึ้นอย่างที่บอกไปเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้นกันบ้างนะคะ นี่รอยน็อตตรงฝากระโปรงฝั่งนี้ก็ไม่มีเช่นกันนะคะ แต่ตรงนี้นะคะ อาจจะมีรอยพ่นแล้วก็รอยขันมาบ้างแล้วนะคะ โอเค แล้วก็ในส่วนของขนาดเครื่องของเขานะคะ จะอยู่ที่ 3 สูบนะคะ แล้วก็เครื่อง 1,000 ซีซีนะคะ แล้วก็ 68 แรงม้านะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปพูดราคาแล้วก็เลขไมล์ของเขาทางด้านหน้ากันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลยค่ะ จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวรถเก๋งขนาดเล็กนะคะ เป็น SUZUKI CELERIO นะคะ GL 1.0L นะคะ รถคันนี้จะอยู่ที่ปี 2014 ค่ะ แล้วก็เลขไมล์ของเขานะคะ จะอยู่เพียง 90,000 กว่าโลเท่านั้นเองลูกค้าถือว่าไม่มากเลยนะคะสำหรับรถปี 2014 นะคะ แล้วก็เทียบกับสภาพแล้วนะคะ เป็นรถบ้านมือเดียวอุปกรณ์ครบชุดเลยนะคะ แล้วก็เลขไมล์แท้ๆเลขไมล์จากศูนย์เลยนะคะ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากนะคะ เพราะว่าราคาของเขานะคะ เพียง 228,000 บาทเท่านั้นเองลูกค้า ถือว่าคุ้มค่าจริงๆนะคะ เพราะว่าสิ่งที่ลูกค้าจะได้ไปก็คือรถพร้อมใช้งานนะคะ ที่เป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ แล้วก็ไมล์น้อยๆ ไมล์แท้ๆเลยนะคะ อุปกรณ์ครบชุดเลย คู่มือ book service ยางอะไหล่แม่แรงถือว่ามาให้ลูกค้าแบบว่าครบถ้วนเลยนะคะ แล้วก็ทาง 84 คาของเรานะคะ มีการรับประกันด้วยนะคะว่ารับประกันเครื่องรับประกันเกียร์นะคะ ภายใน 1 ปีนะคะ แล้วก็อะไรอื่นๆอีก 1 เดือนนะคะ และยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินทั่วประเทศเลยตลอด 24 ชั่วโมงอีก 1 ปีด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ของแถมนะคะมีมากมายหลายรายการมากเลยลูกค้า เช่นเติมน้ำมันเต็มถังนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ เปลี่ยนไส้กรองนะคะ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายหลายรายการเลยนะคะ แล้วก็ทาง 84 คาของเรานะคะ ยังรับประกันไม่พอนะคะ มีพี่กูอินสเปชั่นนะคะ มารับประกันให้เลยนะคะ ว่ารถคันนี้นะคะ จะไม่มีอุบัติเหตุหนัก จมน้ำไฟไหม้อย่างแน่นอนเลยลูกค้า ถ้าลูกค้าตรวจเจอยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าอยากจะสอบถามการจัดไฟแนนซ์หรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลอื่น ๆ เพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถโทรมาที่เบอร์ 0848488844 นะคะ หรือ Line นะคะ @84 CarCenter นะคะ แล้วก็ Facebook นะคะ 84 CarCenter นะคะ แล้วก็ YouTube นะคะ 84 CarCenter Channel นะคะ สามารถทักมาสอบถามได้ทุกช่องทางเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะดูรถรุ่นไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาทางด้านล่างได้เลยลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะหยกต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หยกด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรถที่ลูกค้ากำลังตามหานะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สิทธิพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่ออกรถกับ 84 CarCenter นะคะ แล้วรับชมผ่านช่องทาง YouTube นะคะ ก็รับเพิ่มไปเลยค่ะ นี่เป็นน้ำยาเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกนะคะ ไว้ทำความสะอาดรถให้รถเหมือนใหม่ตลอดเวลานะคะ รับเพิ่มไปเลยค่ะ
Premiumbeat.com.
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา Car for Sure